คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องมลทกาญพารวยและแม่น้อยพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะค่ะแอดก็จะมาตามต่อตัวเลขแนวทางจากอาจารย์ล่มแดงให้กับ FC แฟนช่องนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะอาจารย์ล่มแดงเพิ่นกะ มาวางแนวทางเป็น ครั้งแรกนะคะในช่องเนาะค่ะในช่องของมลทกาญพารวยนะคะ ตัวเลขก็หลุดไปเนาะค่ะ แต่แนวทางนะคะ แอดก็ย้ำเสมอตัวเลขทุกตัวเนาะค่ะมีสิทธิ์เข้าและก็มีสิทธิ์หลุดนะคะ และอาจารย์ล่มแดงเพิ่นให้มาเนาะค่ะงวดแรกนะคะ เป็นแนวทางเพิ่นก็บอกว่า ที่เพิ่นเฮ็ดมานะคะ มันก็เข้ามาตลอดนะคะ เพิ่นเลยอยากลองแบ่งปันเนาะค่ะ แต่พอมาว่างนะคะผ่านทางช่องเนาะค่ะ แอดได้นำเสนอ FC ไปก็หลุดนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัย FC เนาะค่ะ แต่นะคะ กลับมาตามต่อเลาะเบิงอีกจักงวดเนาะค่ะท่านผู้ชมว่างวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 ที่จะถึงนี้นะคะ ตัวเลขของอาจารย์ล่มแดงเพิ่นจะมีตัวใดแน่นะคะ แล้วจะเข้าวินบอเนาะค่ะกลับมาเบิงมาฟังน้ำกันนะคะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ครับ
มลทกาญพารวยจ้าอาจารย์ล่มแดง ฮัลโหล ค่ะ
เอาเลขสิ
จ้าขอแนวทางค่ะ
โอ้ อัน
อาจารย์ได้
น้องเบลว่าไหมน้องเบล
คะ
น้องเบลว่าไง
น้องเบลว่าจังไดเนาะค่ะ
<laughs> แต่ว่ามันเสียงพ่อบ่อนไปนั่น ลงเงินน้ำมนตการแล้วกันว่า
อ๋อ <laughs> อ๋อน้องเบลจำเสียงพ่อได้แม่นบ่ค่ะ
เออ เออแม่นี่เดี๋ยวว่าจะแบบว่า คือบ่ลงให้เพิ่นบ่สุดโตว่าซั่นละว่า
อ๋อ อ๋ออาจารย์ล่มแดงไปลงในช่องของน้องเบลแต่เขาแม่นบ่ค่ะ
เออ
อาจารย์บ่ได้ลงให้ทุกโตบ่ค่ะ
บอกว่าหันบ่ได้ลงให้เบอร์ตัวลงให้หน่อยตัวเล่นลงแต่ตัวมันคือนะ
อ๋อก็เลยแต่บ่เต็มเนาะค่ะ คือคัดให้เน้นๆเนาะค่ะ แต่ว่าอยู่ในช่องของน้องเบลนี่จะเข้าแม่นบ่ค่ะ
ครับ เอาเป็นชื่อเดียวกันได้บ่ อันมลทกาญ
เอาชื่อใดค่ะ
เอาชื่ออาจารย์ประสาทเนี่ย
อ๋ออาจารย์ประสาทบ่ค่ะ <laughs> กับ
ครับ
เพราะว่างวดก่อนถามอาจารย์เนาะค่ะ อาจารย์ก็บอกว่าซื้อร่มแดงก็ได้ก็เลยได้ใส่ซื้อร่มแดงค่ะ
ครับวันนี้เปลี่ยนชื่อเอาเป็นอาจารย์ประสาทซะ
เป็นอประสาทเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ อาจารย์ได้คำนวณตัวเลขอันแนวทางวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 เสร็จแล้วอันบ่ค่ะ
ครับเพราะว่า เลขผมตัวนี้เลขนี่ ผมพาคำนวณไปซื้อแต่ว่ามันก็เป็นเลขผมนะ
อ๋อเป็น
มันเป็นเลขสายทหาร
อ๋อ เป็นเลขสายทหารเนาะค่ะ
เอาเป็นเลขเอาเขียนมาเป็นเลขสายทหารเด้อ
สายทหารอปราสาทเนาะค่ะ
ครับครับ
สายทหารจ้า
เพราะว่าเลขมันมาหมองเดียวกันกับน้องเดียวนะ
ค่ะ
อากีตะกอนมันถือหลายเด้มันถือฮอด3ตัวคนเด้ แต่เรื่องว่าที่แรกมันถือ3ตัวติดต่อกัน2-3งวดคนเด้
ค่ะ
อันนี้ต่อมามันเลยถือก็เลขวิ่งจับคู่ก็ค่อยเข้า บัดนี้มันมาพลาดอยู่ แต่ว่าหางก็พลาดงวดมาละ
อ๋อ เขาเพิ่งพลาดงวดเดียวคืองวดที่ผ่านมาแม่นบ่ค่ะ
แมน ถ้าก้อนก็วิ่งถือคือกันวิ่งถือเบิดละ แต่ว่ามาหันทั้งผิดพลาดทั้งจับคู่ผิดพลาดทั้งเงิน
ค่ะ
วิ่ง นั่นนี่ ก็ วิ่งคือเก่าเด้อสายทหารเด้อมุนตการ
ค่ะ
ครับพร้อมไป
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
ครับเอา เลขวิ่งบน
วิ่งบน
5 กับ 7
5 กับ 7 ค่ะ
ครับ จับคู่3ตัว
ค่ะ
5 2 7
5 2 7
แล้วก็ 7 2 5
7 2 5
5 8 7
5 8 7
กับ2ตัวก็มี8 7 2 5 2 7แล้วก็5 7
8 7 2 5แล้วก็57แม่นบ่ค่ะ
8 7แล้วก็2 5แล้วก็2
ค่ะ
7
2 7
แล้วก็5 7
แล้วก็57
ครับอันนี้มันเป็นชุดเต็มเด้อ
ค่ะ
อันนี้วิ่งล่าง
วิ่งล่าง
7ตัวเดียว จับคู่
วิ่ง ค่ะ
72 74 75 79
72 74 75 79ค่ะ
ครับมีเท่านี้ละ ก็ เพิ่นว่า มาจากสายทหารมันก็ว่ามันมั่นใจอยู่ว่าเนี่ย
ค่ะ มัน
ครับเพราะว่า มัน ว่ามันปลดเบิดมันอาจจะเข้าวันนี้
ค่ะวันบางหนึ่งรุดแล้ววันนี้ก็อาจจะเข่า3โตก็ได้เนาะค่ะ
ครับ เพราะว่ามันถือกับเลขดังพอเดียวเพราะผมมา ลงคลิปน้ำมัน น้องเบลเนี่ยวันที่6
ค่ะ
วันนี้วันที่12แล้วเนาะ
แม่นค่ะ
ผมกับ ลงไปหลายมือแล้วแต่วันที่6น้ำน้องเบลอ่ะ
แม่นค่ะคันว่าลงแต่วันที่6กะ ลงแต่หลายมือแล้วค่ะ
ครับ ครับผมมันตัวเดียวกันเลยเด้อ
ค่ะ เป็นชุด
ครับมันตัวเดียวกัน
วันนี้
เพราะฉะนั้นครับ
อาจารย์ให้คือให้ชุดเดียวกันตัวเดียวกันเป๊ะเลยเนาะค่ะ
แม่นครับ ตัวเดียวกันเลยตัวเดียวกันบนรางคือกัน
ค่ะ
เด็กผมมันเป็นบนเป็นรางเด้อ
ค่ะแยกบนแยกล่างเนาะค่ะบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ครับ ครับ
ค่ะ อาจารย์ขอทวนตัวเลขแป๊บนึงเนาะค่ะ
ครับเพื่อนนะ
วิ่งบน5กับ7
ครับ
จับคู่3ตัว5 2 7 7 2 5 5 8 7
ครับ ครับ ครับ
จับคู่2ตัวบน8 7
ครับ
2 5 2 7และ 5 7
ครับ ครับ ครับ
วิ่งล่าง7
ครับ
จับคู่ล่าง72 74 75และ79
ครับ ครับ 79ครับ
ค่ะอาจารย์มีตัวเน้นบ่ค่ะอาจารย์มีตัวใดที่อาจารย์มักเป็นพิเศษบ่ค่ะเน้นให้ FC เพิ่นได้บ่ค่ะ
ครับล่างนั่นผมเน้น75เด้อ
ล่าง อาจารย์
ครับวงกลม75เลย
วงกลม75ค่ะ
ครับ ตอนนี้เลข3ตัวนั่นผมเน้นให้725
725
ครับเลข2ตัวก็25
25ค่ะ นี่คือตัวที่อาจารย์มักส่วนตัวเนาะค่ะ
ครับ ครับเพิ่นบอกมาให้เท่านั้นเด้
อ๋ออันนี้คือเพิ่นกะวงมาให้แบบนี้เลยแม่นบ่ค่ะ
ครับ เพราะว่าเลขวันนี้มันก็เป็นทั้งบนทั้งล่างมันคือกันมันไม่ได้ลงทุนหลายดอก
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นก็ให้มาจังซี่ ครับก็บอกกับ
ค่ะ
FC กันเนี่ย ว่าเลขกันสายทหารนั่นมันก็มาสายเดียวกันกับน้องเดียว
ค่ะ
ครับก็ให้ FC ถูกสุขคน ให้ร่ำให้รวยสุขคนเด้อ
ค่ะสาธุค่ะ
มันประการก็ ให้ซื้อถือเลขถือหลายๆเด้อมันประการเด้อ
ค่ะ ก็สิซื้อตามงบล่ะค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะซื้อพอได้รุ่นได้ฟังน้ำเพิ่นว่าแต่ FC เพิ่นถือก็ดีใจน้ำเพิ่นค่ะ
ครับที่พ่อได้ เย่ลำเพลิน
แม่นค่ะ
ครับ
ค่ะอาจารย์ก็ขอขอบคุณอาจารย์เนาะค่ะที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางให้กับ FC แฟนช่องมลทกาญพารวยและแม่หน่อยพารวยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ